สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับและนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero อี พี ที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับ เทพกรีกผู้ทรงพลังที่สุดแห่งยอดเขาโอลิมปัส นั่นก็คือเทพโอลิมปัสทั้ง สิบสอง และในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัสจะเป็นยังไง ไปรับชมกันนะครับ เทพแห่งโอลิมปัสเป็นเทพเจ้าหลักของศาสนากรีกโบราณชาวกรีกโบราณมีแนวคิดความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์เพื่อช่วยให้ผู้คนเข้าใจเกี่ยวกับตนเองโลกรอบตัวรวมถึงต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความเชื่อในเรื่องราวของตำนานเทพเจ้ากรีกโดยได้รับการบันทึกและเล่าสืบต่อมาในรูปแบบผลงานคลาสสิก เทพธิดาและเทพเจ้ากรีกในตำนานแต่ละองค์นั้นเป็นตัวแทนของสิ่งต่างๆแตกต่างกันออกไปโดยชาวกรีกโบราณจะบูชาเทพแต่ละองค์ตามความสัมพันธ์นั้น ความเชื่อหลักหรือกล่าวไว้ว่าเป็นศาสนาของอารยธรรมกรีกโบราณ นั่นอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อที่ว่ามี สิบสอง เทพเจ้าและเทพธิดากรีกที่ปกครองเอกภพหรือจักรวาลจากเขาโอลิมปัสในประเทศกรีซ โดย สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัสมีดังนี้ ซุส เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ราชาแห่งเทพและมนุษย์ทั้งมวล รวมถึงเป็นผู้ปกครองยอดเขาโอลิมปัสโดยนับได้ว่าเป็นผู้ปกครองและผู้ปกป้องแห่งบรรดาเทพและมนุษย์ซุส คือเทพที่มีอำนาจสูงสุดตามตำนานเทพเจ้ากรีกพระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า และสมรสกับเฮราซึ่งเป็นราชินีแห่งทวยเทพ โพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเล โพไซดอนเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและมหาสมุทรรวมทั้ง ยังเป็นพี่ชายของซุส มีอำนาจควบคุมผืนน้ำทำให้นักเดินเรือเคารพบูชาและขอพรจากโพไซดอนเพื่อให้เดินทางปลอดภัย นอกจากนี้จะรู้จักกันดีในนามเทพแห่งท้องทะเลแล้วโพไซดอนยังเป็นเทพแห่งม้าและแผ่นดินไหวอีกด้วย และอีกอย่างหนึ่งของโพไซดอนก็คือ รัชดา ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นไปต่อครับ แอริสเทพเจ้าแห่งสงคราม แอริสคือบุตรของซุสกับเฮราเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามอาวุธชุดเกราะ เนื่องจากความเกี่ยวข้องกับความรุนแรงแอริสจึงไม่เป็นที่สักการะเหมือนเทพองค์อื่นๆมีสัญลักษณ์ต่างๆเช่นสุนัขแร้งหอกและโล่ แอริสเป็นเทพแห่งสงครามเช่นเดียวกับอาธีนาแต่อาธีนาได้รับการยกย่องและบูชามากกว่าเพราะเขาใช้สติปัญญาวางแผนในการสู้รบนั่นเอง อโฟไดต์เทพีแห่งความรักอโฟไดต์ เป็นเทพีแห่งความรักความงามและความปรารถนา ตามตำนานกล่าวไว้ว่าเธอเป็นธิดาของซุสหรือผุดขึ้นมาจากฟองทะเล คำว่าอฟรอสในภาษากรีกแปลว่าฟอง และนั่นเองอโฟไดต์มีสัญลักษณ์เป็นนกพิราบขาวหงส์และกุหลาบ เฮรา เทพีแห่งสตรี เฮราเป็นราชินีแห่งทวยเทพทั้งมวล รวมทั้งยังเป็นเทพีแห่งสตรี การสมรส การเกิด และครอบครัว เฮราเป็นมเหสีของซุส ขึ้นชื่อในเรื่องของความหึงหวง และความพยาบาทต่อเทพเจ้าองค์อื่นๆ รวมทั้งการแก้แค้นชู้รัก และบุตรที่เกิดจากชู้รักของซุส มีสัญลักษณ์เป็นนกยูง ดิมิเทอร์ เทพีแห่งการเก็บเกี่ยว ดิมิเทอร์ เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ การเก็บเกี่ยว และการเกษตร โดยมีอำนาจควบคุมฤดูกาล และการเพาะปลูก ส่งผลทำให้ชาวกรีกโบราณ บูชาดิมิเทอร์ เพื่อขอพรให้ผลผลิตเพาะปลูกสมบูรณ์ มีสัญลักษณ์ได้แก่ ข้าวสาลี คบเพลิง และหมู อาทินา เทพีแห่งยุทธศาสตร์ อาทินาเป็นธิดาของซุส เทพีแห่งยุทธศาสตร์สงคราม ปัญญา และเหตุผล ถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้อุปถัมภ์กรุงเอเธน ชาวเอเธนตั้งวิหารพาเทนอน บนอะโครโพลิส ในกรุงเอเธน เพื่อถวายเกียรติแด่อาทินา มีสัญลักษณ์เป็นนกฮูกและต้นมะกอก ตามตำนานเล่าไว้ว่า อาทินาไม่มีพระมารดา โดยเกิดมาจากหน้าผากของซุส พร้อมเสื้อเกราะและอาวุธเต็มยศ อพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ ตามตำนานเทพเจ้ากรีก อพอลโล คือบุตรของซุส และเป็นแฝดของอาร์ทิมิส เป็นเทพเจ้าของหลายสิ่งหลายอย่าง เช่น ดวงอาทิตย์ ดนตรี กวี ศิลปะ การยิงธนู การรักษา แสง และความรู้ มีพิณทองคำเป็นเครื่องดนตรีประจำตัว อพอลโล มีความสามารถในการรักษาผู้คนให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่หากผู้ใดทำให้เขาโกรธ อพอลโลก็สามารถทำให้เขาเกิดโรคได้ด้วยธนูของตน อาร์ทิมิส เทพแห่งการไล่ล่า อาร์ทิมิส คือคู่แฝดของอพอลโล และเป็นธิดาของซุส อาร์ทิมิส เป็นเทพีแห่งการไล่ล่า มักจะแสดงภาพวาดหรือรูปปั้น พร้อมกวางหรือสุนัขล่า และถือคันธนู เป็นเทพีที่ได้รับความนิยมจากผู้คนในชนบท เพราะเขาช่วยปกป้องสัตว์ต่างๆ ที่เป็นสัญลักษณ์เช่น กวางและหมี ฮิฟิสตัส เทพเจ้าแห่งไฟ ฮิฟิสตัส เป็นเทพเจ้าแห่งไฟ งานเหล็ก และงานเครื่องมือ และงานฝีมือ ช่างตีเหล็ก และช่างฝีมือ เป็นบุตรของซุสกับเฮรา สมรสกับเทพีอโฟไดส์ สัญลักษณ์ได้แก่ ไฟ ทั่ง ขวาน และค้อน เฮอร์มิส ผู้ส่งสารแห่งทวยเทพ บุตรคนเล็กของซุส เฮอร์มิส ได้กลายเป็นผู้ส่งสารแห่งทวยเทพ เนื่องจากขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็ว และความน่าเชื่อถือ และเป็นผู้เจรจาระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า เป็นผู้พิทักษ์และอุปถัมภ์นักเดินทางและพ่อค้า มีคทางูไขว้ที่หลายหน่วยงานใช้เป็นสัญลักษณ์ในทางการแพทย์ในปัจจุบัน ชอบสวมหมวกที่มีปีก เฮอร์มิส เป็นเทพโอลิมปัสที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากไดโอไนซัส และคนสุดท้าย ไดอาไนซัส เทพแห่งไวน์ ไดอาไนซัส เป็นเทพแห่งไวน์ การเฉลิมฉลอง งานรื่นเริง และการละคร เป็นบุตรของซุสกับมนุษย์ เป็นเทพโอลิมปัสที่มีอายุน้อยที่สุด และเป็นเทพโอลิมปัสเพียงพระองค์เดียว ที่เกิดจากมารดาที่เป็นมนุษย์ โดยในบรรดา สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัสนั้น ก็มีความเกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์ เช่น ดาวพุธหรือเมอร์คิวรี ได้ชื่อมาจากเทพเจ้าเมอร์คิวรีของโรมัน หรือเฮอร์มิสของกรีก เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่เคลื่อนที่เร็ว ในวงจรเช่นเดียวกับเฮอร์มิส ดาวศุกร์หรือวีนัส เป็นดาวเคราะห์ที่ตั้งชื่อมาจากวีนัสในเทพโรมัน หรืออโฟไดในเทพของกรีก และเป็นธิดาของยูเรนัส ดาวอังคาร หรือมาร์ส มีชื่อเล่นว่า Red Planet เชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับแอเรส เทพเจ้าแห่งสงครามของกรีก และเทพเจ้ามาร์สของโรมัน ดาวพฤหัสบดี หรือจูปิเตอร์ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ตั้งชื่อตามราชาแห่งเทพ ซึ่งได้แก่ซุสของกรีก และจูปิเตอร์ของโรมัน ดาวเนปจูน เป็นดาวเคราะห์ที่มีสีฟ้าสดใส ตั้งชื่อตามโพไซดอนของเทพเจ้ากรีก และเนปจูนของเทพเจ้าโรมัน ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ตามตำนานเทพเจ้ากรีกและโรมัน และก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัส หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it.